โอลิเวอร์เป่าแดงเดือด แฟนหงส์ผีเตรียมใจ สถิติไม่เข้าข้างทั้งคู่ พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศรายชื่อกรรมการ และทีมงาน วี เอ อาร์ ของแต่ละคู่สำหรับแมตช์เดย์นัดที่ แปด ออกมาแล้ว โดยในเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนแมนยูไนเต็ด กรรมการในสนามคือไมเคิลโอลิเวอร์ ทั้งนี้โอลิเวอร์เป็นชื่อที่แฟนบอลทั้งสองทีมต่างไม่ค่อยปลื้ม เพราะหลายครั้งมักจะมีเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลทั้งคู่ว่าเขาตัดสินไม่เป็นธรรม เมื่อฤดูกาลก่อนโอลิเวอร์ก็ลงเป่าแดงเดือด เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนยู สองสอง เมื่อวันที่ ห้า มกราคม โดยวันนั้นเขาให้จุดโทษกับหงส์แดงหนึ่งครั้ง แจกใบเหลืองฝั่งเจ้าถิ่นสองใบ ส่วนแมนยูโดนไปสี่ใบ หากรวมเกมเมื่อซีซั่นก่อนเข้าไปด้วยแล้ว โอลิเวอร์เคยทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมแดงเดือดมาแล้วทั้งหมด หก นัด ซึ่งลิเวอร์พูลไม่เคยชนะแม้แต่ครั้งเดียว ขณะที่แมนยูเก็บชัยไปสองนัด สถิติของโอลิเวอร์กับลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ด ห้า เกมล่าสุดที่โอลิเวอร์เป่าเกมของลิเวอร์พูล สิบสี่ กันยาปี สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบอร์นลีย์ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบสอง กันยาปี สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเอฟเวอร์ตัน สองสอง ห้า มกราปี สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เสมอแมนยูไนเต็ด สองสอง สิบสี่ กันยาปี สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮม หนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง รวมแล้วลิเวอร์พูลชนะได้เพียงหนึ่งจากห้านัดหลังสุด ที่โอลิเวอร์ทำหน้าที่ ห้า เกมล่าสุดที่โอลิเวอร์เป่าเกมของแมนยูไนเต็ด ห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า แมนยูบุกไปเสมอลิเวอร์พูล สองสอง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ แมนยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ด แพ้ให้กับฟูแล่ม สองศูนย์ สิบเจ็ด ธันวาปี สองพันยี่สิบสาม เสมอกับลิเวอร์พูล สองสอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม แมนยูบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ สองประตูต่อศูนย์ สิบเก้า สิงหาปี สองพันยี่สิบสาม แมนยูบุกไปแพ้สเปอร์ สองประตูต่อศูนย์ สรุปแมนยูชนะได้เพียง หนึ่งจากห้า นัดหลังสุดเช่นกัน ส่วนกรรมการ วี เอ อาร์ ในเกมนี้ก็ไม่เบา หัวหน้า วี เอ อาร์ ในเกมแดงเดือดนี้ก็คือ ดาเลน อิงแลนด์ ชื่อนี้แฟนหงส์หลายคนคุ้นเคยกันดี โดยลิเวอร์พูลชนะเพียง สอง เกม จาก หก นัดที่อิงแลนด์นั่งเป็นหัวหน้า วี เอ อาร์ ที่เหลือเสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนฝั่งยูไนเต็ดเคยมีอิงแลนด์นั่งเป็นหัวหน้า วี เอ อาร์ ทั้งหมด สาม นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ย้อนสถิติแดงเดือดที่โอลิเวอร์เป็นกรรมการ วันที่ ห้า มกราคม ปี สองพั พันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลเสมอแมนยู สองสอง วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนยู ศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสอง สิงหาปี สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลแพ้แมนยู สองหนึ่ง สิบห้า มกราปี สองพันสิบเจ็ด แมนยูเสมอกับลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง สิบสอง กันยาปี สองพันสิบห้า แมนยูเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ด เอาชนะลิเวอร์พูล สาม ประตูต่อหนึ่ง รวมทั้ง หก นัด ลิเวอร์พูลไม่เคยชนะเลย แมนยูไนเต็ดชนะ สอง เสมอ สี่